ขอเชิญคนแรกนะคะยูจินค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะได้ไปต่อหรือว่าต้องกลับบ้าน
ยูจินอธิบายหน่อยนะครับอันนี้
อันนี้จะเป็นแกงฮังเลค่ะ ก็คือจะเสิร์ฟคู่กับเป็นเนื้อที่เอาไปจี่แล้วก็เป็นแป้งเวียดนามที่เอาไปทอดนะคะ
แกงฮังเลนี่ใส่กะทิด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแกงฮังเลเนี่ยไม่มีกะทิ แต่เขาเคี่ยวจนงวดและเข้มข้นจนคนเข้าใจผิดว่ามีกะทิ
ยูจินครับมีไปศึกษามามากน้อยแค่ไหนครับภาคเหนือ
ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ก็พอเห็นแบบผ่านๆมาบ้าง
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารสชาติที่กินมาเนี่ยมันไม่ใช่แกงฮังเลครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันยังไม่ใช่เป็นแกงทางเหนือด้วยแล้วก็กินแล้วมันจะออกไปทางแปลกมากกว่าที่จะอร่อยครับ
ในส่วนของวัตถุดิบหลักยูจินทำให้มูลค่าของเนื้อโคราชวากิวมันหายไปหมด ทั้งสองส่วนสุกจนแข็ง อันนี้ป้าถือว่าหนูไม่ได้ชูวัตถุดิบหลักเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะ
ส่วนความคิดสร้างสรรค์ฉันคิดว่าจานนี้อาจจะน้อยเกินไป ยูจินแค่เพียงแต่ทำแกงมาให้เราชิมจานนี้ถือว่าความคิดสร้างสรรค์น้อยเกินไปครับแต่มาถึงจุดนี้ได้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับยังไงก็ฝึกต่อครับ
ทุกคนก็จะมีแบบครั้งที่ผิดพลาดบ้างก็เลยแบบไม่ได้เครียดอะไร เดี๋ยวหนูก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับยูจินและฟลอยด์ด้วยนะครับทั้งคู่นะครับเข้ามาจาก MasterChef Junior ตั้งแต่วันแรกเห็นความตั้งใจทั้งหมดครับวันนี้เพียงแค่พลาดอย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายความฝันของเราต้องเชื่อมั่นว่าเรามีความสามารถ
เราขอมอบเหรียญนี้ให้เป็นความทรงจำของทั้งสองคนและให้สู้ต่อไปครับเก่งมากแล้วนะคะลูกรอบรองชนะเลิศทั้งคู่ <laughs> ครับ
เก่งมากลูก
เก่งมากนะคะ
เก่งมากครับใส่เนื้อน้อยไปหน่อยนะ
ทำดีมาตลอดนะลูกนะ
ใช่ ปลอดภัยครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายพลอย
MasterChef Junior ก็ให้ประสบการณ์กับหนูเยอะเลยค่ะ ก็แอบเสียดายแบบอีกนิดเดียวเราก็จะได้ final แล้วอ่ะ
บ๊ายบาย โชคดีนะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้ารอบแล้ว แต่ก็อยากบอกเพื่อนๆ พี่ๆ ทั้งสี่คนเนี่ยให้ทำเต็มที่แล้วก็เดี๋ยวจะมาเชียร์นะคะ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya, H Group.